Well, this is a special time here in the European footballing cycle.
ครับ ก็ขอนำทุกท่านนะครับมารับชมเกม จำลองการแข่งขัน ครับ
It all begins again.
ศึกบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับฤดูกาล 2025-2026 ครับ
Trophy back in
รอบเฟสลีกเกมที่ 3 ครับเชลซีครับเปิดบ้านสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับพบกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม
glory that was, what may be to come.
ครับ วันนี้ก็ผมแอดมิน Plern Zone ครับทำหน้าที่ฝึกภาคบรรยายเกมในวันนี้ครับสำหรับคู่นี้ครับเตะจริงครับ23 ตุลาคมครับเวลาตี 2ตามเวลาบ้านเราครับสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยตารางคะแนนเนี่ยเชลซีครับ
A moment
หลังอันดับ 18ครับของรอบเฟสลีกแข่ง2นัดมี 3 คะแนนครับส่วนอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับอยู่รองบวยครับอันดับ 35 แข่ง 2 นัดแพ้รวดครับ ก็วันนี้มารับชมเกมแมตช์จำลองกันได้ครับผ่านฟุตบอล 2021 ครับ ในส่วนของสถิตินะครับการเจอกันของทั้ง 2 ทีมเนี่ยไม่เคยเจอกันมาก่อนครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ ก็อย่ามารับชมเกมนี้กันได้ครับ วันนี้ 11 ผู้เล่นตัวจริงครับของเชลซีเนี่ยเป็นชุดที่เจอกับ Nottingham Forest ครับ ที่ชนะมา 3-0 ครับ ศูนย์หน้าตัวเป้าเนี่ยเป็นจอเปโดครับ โคพาเมอร์เจ็บยาวเลยครับน่าจะอีกประมาณเกือบ2 เดือนได้ เลสเจมครับวันนี้ขยับขึ้นมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับครับ ยืนคู่กับลาเวียครับมีเนโตยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกครับ ขวาเป็นเอสเตวาซ้ายกานาโชครับ เซนเตอร์ฮาฟ2ตัวเบสเป็นชอโรบากับอาชิมปงครับ ทางฝั่งของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับ 4-3-3 หน้าเป้าวาลเบคฮอสครับซ้ายเป็นเบอร์เควสขวาเป็นเตาเร่ครับ ตรงกลางมีคราเซนครับเป็นมิดฟิลด์ตัวทำเกมแดนกลางครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับเกมนี้ว่าสิงห์บลูเชลซีเนี่ย จะเก็บ 3 คะแนนได้หรือเปล่าครับหรือจะเป็นฝั่งของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับที่ จะสามารถคว้า 3 แต้มแรกในเฟสลีกได้เกมเริ่มครับเป็นเชลซีครับเจ้าบ้าน ชุดสีน้ำเงินครับเขี่ยลูกเลื่อนมันก่อนครับบุกจากซ้ายไปขวาครับ อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับมาในชุดสี
Not the ball he wanted.
ขาวแดงครับ เบอร์เกสให้มาที่เบคฮอส อาเวล่าครับซ้ายมาที่เบอร์เกสโยนมาโขกก่อนเลยครับแหมจังหวะนี้ชาโลบาเตะสาดยาวขึ้นมาแล้วบอลออกข้างไปครับเป็นบอลทุ่มครับของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม
Here it comes.
ไอเวล่าทุ่มมาที่เบอร์เกส โยนยาวมาครับเวคฮอสจังหวะนี้ครับ
Well, when the options aren't
มากูคูเรย่าให้มาที่กานา โช
the cross is interesting,
อเลฮันโดกานาโชครับไหลมาที่ลิสเจม ลาเวีย อาชิมปงครับ สวยครับจังหวะนี้มาโลกุสโต ไตรโซวิกครับมาที่โรซ่า ขวาว่างครับเบนจามินเตาเล่ คลาเซน
Klaassen.
โรซ่าเวกฮอตเบิ้ลมาทางขวา
To
โอ้แล้วไม่ทันครับจังหวะนี้เป็นบอลทุ่มของเชลซีครับ เชลซีเนี่ยเพิ่งชนะในลีกมานะครับชนะฟอเรสต์มาถึง3-0ครับ แล้ว
James.
มาโลกุสโตนี่รับไปแดงด้วยครับ มาครับเอสเตวาล นี่เป็นอนาคตของทีมเลยนะครับเอสเตวาวิลเลียมนี่ครับ
A throw.
ฟอร์มดีทั้งสโมสรทั้งทีมชาติเลยครับ เนโต้ให้มาอาเวล่า คลาเซน
Seem ready to just bide their time for the moment.
ซูตา โร่ครับ มาที่เควินเทเลอร์
Patience seems to be the operative word.
ลูกานี่
Rugani.
อาแจกอัมสเตอร์ดัมนี่ก็ ห่างหายความสำเร็จไปเยอะครับ นักเตะชุดเดิมๆนี่ก็แยกย้ายไปเติบโตกัน ในทีมใหญ่ในยุโรปด้วยครับลาเบีย ยกมา
Flank.
แล้วเป็นแหมกุสโต เป็นบอลทุ่มครับ ของเชลซี กุสโตทุ่มมาที่เอสเตวาล เอสเตวาลเจออาเวล่าคืนกลับมา เอสเตวาวิลเลียม เอสเตวาลเปโดเนโต เนโตก็เพิ่งจะยิงฟรีคิกสุดสวยใส่ฟอเรสต์ด้วยครับคูเรยากานาโชอเลฮันโดกานาโชครับก็กำลังพยายามหาประตูเอาเปโดเรียบร้อยหูเนี่ย ชาเปโดยิงลูกนี้ออกไปเองครับ โอ้ออกได้ไงครับจังหวะนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ
The smallest
โอ้ยิงเหน่งๆแล้วนะครับจังหวะนี้ครับนี่ครับกูกูเรย่าไหลมานี่ยิงเลยครับโอ้โห เจ้าตัวก็ยิงด้วยซ้ายแบบไม่จับด้วยครับ ลาสเวียครับให้มาที่สตาโล ไหลออกมาทางซ้าย กอนซาโลอาเวล่า
Berghaus.
ซิกี้เบอร์เควส
Well, they would seem to be trying to expose the centre of defence to
อาเวล่าออกซ้ายมา ถึงด้วยครับ โอ้แต่ติดมาโล กุสโตไปไม่ได้
Makes for some terrific.
คลาเซน
It does, and they may be hit on the break because obviously it requires numbers forward to stretch them out.
จาเปโด ออกทางซ้ายมาครับ กานาโช จ่ายหรือเกินไปครับเป็นตาวาเล่ตัดได้โอ้โหจังหวะสุดท้ายนี่อ้าวเรียบร้อยครับโอ้ล้ำหน้าครับ
Traore. Oh,
จังหวะเวคฮอสครับไหลมาที่ตาวาเล่โอ้ล้ำหน้าเยอะเลยครับ ตัวสุดท้ายน่าจะเป็นอาชิมปงครับ ยืนคู่กับชาโลบา มิดฟิลด์ตัวกลางนี่ใช้เป็น
Gets it upfield.
เจมกับลาเวียครับ
Happy to take the
แกเซโดนี่ตัวสำรองนะครับ ก็ใช้ชุดเดียวกับที่เจอฟอเรสนะครับ
Davy Klaassen. If you have just joined us, well,
อาเวล่า
there's no goals.
ให้มาที่
Avila.
เบอร์เกรส เควินเทเลอร์
Taylor goes looking.
โอ้เทเลอร์จ่ายแม่นด้วยครับเบอร์เกสหยอดมาลูกนี้โอ้โห
It's Berghuis. Last-ditch defending, but that'll do.
เป็น ทางฝั่งของตาวเล่ครับ
Berghuis.
เปิดมาย้อยๆเข้ามือของโรเบิร์ตซานเชส
Been pretty good down that left side, you know.
โรเบิร์ตซานเชสเตะขึ้นหน้ามา
Berghuis really is providing a very good outlet there, and his contributions
โอ้แล้วบอลถึงด้วย ครับ จ่ายบอลจากเท้าค่อนข้างแม่นครับโรเบิร์ตซานเชสเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าได้ดีนะครับ
This poses the defence a few tricky questions,
อ้าวจังหวะนี้ดิสเจม
and the answers have to be hard.
เนี่ยจะถูกดึงมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางค่อนข้างบ่อยนะครับ เจ้าตัวเนี่ยต้องถนัดปีกแบ็คขวานะขออภัย
On a real charge here.
ถูกมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางในหลายต่อหลายนัด
Time to deliver. Pedro Neto.
เนโต้ ลาเวียนี่เพิ่งหายจากการบาดเจ็บมานะครับโอ้เจ็บยาวเลยครับโอ้เราพลิกสวยด้วยให้มาที่เอสเตวาวไหลเข้ามาด้านในแล้วซัดลูกนี้เอาเรียบร้อยเลยครับโอ้โห1-0ครับเอสเตวาวิลเลียมครับโอ้โหยิงยัดมุมแคบเข้าไปเลยครับ หายเลยครับโอ้โหจังหวะนี้ครับเชลซี
Yeah, and all engineered, Peter, by some
นี่ครับอนาคตของสโมสรเลยอย่างแท้จริงครับเอสเตวาวิลเลียม
How about the pass?
เจ้าหนูวัย18 ปีครับ
Loved it.
มิดฟิลด์ดาวรุ่งครับ ย้ายมาจากพาเมรัสในลีกบราซิลครับโอ้โหแล้วอายุ18 ปีนี้ติดทีมชาติแล้วครับแล้วยิงทีมชาติได้ด้วยครับนัดล่าสุดครับ โอ้โหดูครับเหนือชั้นจริงๆครับเอสเตวาวิลเลียม2ประตูครับ ในเกมอุ่นเครื่องกับเกาหลีใต้ครับแหม ดูครับ ไหลเข้ามาด้านในเนี่ยเหมือนจะจ่ายนะครับแต่ยิงยัดเสาแรกเลยครับโอ้โหแล้ว บอลมันปลิ้นเข้าไปครับฟัสเวียก็เซฟไม่ได้ด้วยครับ1-0ครับเชลซีออกนำไปแล้วครับ เอสเตวาวิล เลียม
Chelsea the deadlock. Yeah, this is also a chance to see what happens to their level of concentration from here.
นาที 31 ครับ ไตลวิกส์ครับ เบิร์นมานี่โอ้โหเอ้าคูเรย่าเกือบทำออกครับชาโลบา
Direct. Through.
ให้มา ที่ลาเวียครับ
Peter, his body shape was a giveaway before he made the pass,
เอ้าลา เวียตามไปเก็บครับจังหวะนี้
its obviousness was appreciated.
ไหลมาที่กลานาโช กูคูเรย่าครับยกยาวมา
As well there, alert.
โรซ่าให้มาที่คลาเซน ต่อส้นสวยครับโรซ่าหยอดมาเวคฮอสเอ้าลิงลูกนี้เรียบร้อยครับ1-1ครับวาลเวคฮอสครับโอ้โห นาที35ครับไม่ต้องรอนานครับ
That's no fluke.
4 นาทีเท่านั้นครับ
Therefore, but
อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับไล่ตีเสมอเชลซี 1-1ครับ
it's not so much the finish, but the way he read the situation when nobody else was even around.
จากวาเวคฮอสกลับมาเล่น
That's fantastic.
สโมสร บ้านเกิดครับ ซัดลูกนี้โอ้โหบอลมันตกมา เข้าเท้าซ้ายพอดีครับแล้ว นี่ครับ half volley เข้าไป แหมแล้วคนที่ปิดอยู่ในชิมปงครับ1-1ครับอาแจ็กซ์ตีเสมอเรียบร้อย นาที36ครับ
Ajax
ชาโลบา
equaliser, and we're all square.
เริ่มต้นกันใหม่ครับ 1-1
The players will be buoyed by the fact that they've managed to level things in a hurry.
เอสเต วาวิลเลียมครับ เอสเตวาอะไร มามาโลกุส
Tails most definitely up now.
โต มาโลกุสโตล็อกหนึ่งทีครับ หาช่อง
Beautifully done.
เทเลอร์โยนมาโขกลูกนี้ ยังเป็นบอลของเชลซีครับ
The desperate.
เปโรเนโตให้มาที่มาโลกุสโต
That's nice.
มาโลกุสโตมาที่เนโต
Neto.
เนโตมาที่ลาเวีย ฝากของซ้ายมาครับคูคูเรย่า ไปไม่ได้ครับ
Of his opposite number.
ยังฝืนอยู่ครับโอ้โหแล้วฟาวด้วย
The referee's given it.
ไทโรวิกส์ครับ โดนคูคูเรย่าเตะจากด้านหลังครับ ฟรีคิกของอาแจ็คครับ ลูกานี่ครับ สตาโร่ครับให้มาที่เท
Taylor.
เลอร์ขึ้นมาที่ราเซนคลาเซนมาที่เบอร์เกส
Left. Berghuis.
เบอร์เกสมาที่อาวิล่า
Is charging up
เปิดยาวมา super save ครับเข้ามือของโรเบิร์ตซันเชส3นาทีสุดท้ายครับ ยัง1-1ครับ แล้วโรซ่าเก็บได้ให้มาที่ตาวเล่ คืนหลังมาที่ทราวิกส์ครับ เอาทราวิกส์จ่ายบอลพลาดครับออกข้างไปเลยครับ เอาเป็นบอลทุ่มครับลาเวีย เชลซีครับครองเกมได้เหนือกว่าครับ
Gets the better of his man.
56-44% ครับแล้วเป็นจอเปโดครับไหลมาเรียบร้อยเอสเตวาโอ้โหลูกนี้ครับแม่
Sure.
เอสเตวาวิลเลียมครับ
Sure what he
โอ้โหปาดมาลูกนี้ออกไปเองครับ
either.
ดูครับ ไม่มีใครแล้วครับโอ้โห หนึ่งๆเลยครับแม่ พลาดประตูขึ้นนำอย่างน่าเสียดายครับ โอ้เอสเตวาวิลเลียม โอ้จังหวะสุดท้ายนี่ไม่นิ่งพอครับ โอ้โหลูกนี้ถ้าเกิด ตามหลังอยู่นี่
Well, it has
โอ้โดนวิพากษ์วิจารณ์หนักแน่ครับ
just as the scoreline
จบครึ่งแรกครับเสมอ1-1ครับ
more
เอสเตวาวิลเลียมยิงขึ้นนำก่อนนาที31ครับแล้วก็เว็กซ์ฮอร์สมาตีเสมอนาที36ครับ
a pretty
โอกาสยิงครับนี่ครับ3-1 ครั้งครับก็เป็นทางเชลซีเนี่ย
and it has been
ทำเกมได้ดีกว่าทุกอย่างครับ
the score at half time.
โอกาสครั้งเดียวของอาแจกอัมสเตอร์ดัมก็ตีเสมอได้ครับ
Second 45.
ฟอร์มไม่ค่อยดีครับ
Chelsea
ในลีกก็ไม่ค่อยดี
lots of
ในแชมเปี้ยนลีกก็แพ้ไปถึง2เกมติดครับ
first half, despite the score.
นะครับจังหวะนี้บาเควส ปาดเข้ามาด้านใน แล้วโอ้โหสวยครับ2ตัว3ตัวไม่อยู่ครับเทเลอร์
Picking out.
มาที่อาวิล่าเวกซ์ฮอร์สพลิกแล้วยังยิงไม่ได้เตะทิ้งออกมาครับยังเป็นบอลของเชลซีเอสเตวาวโอ้โหจะแตะลอดขา
Who could follow that example?
ไม่ได้ครับเทเลอร์
Could see he was eager to get a shot away, but there was too much
ให้มาที่บาเควส เจอกับมาโลกุสโต เบอร์เควส ไหลเข้ามาด้านในแล้วครับ จังหวะนี้ทาโรวิสครับ ออกซ้ายมา เบอร์เควสด้านหน้านี่ มีซันเชส เทเลอร์วนรอบนึงครับ คืนมาคลาเซน จังหวะนี้เบอร์เควสต้องโยนแล้วครับ แล้วเวคอร์สโอ้โห กระโดดโขกลูกนี้ครับ ติดเซฟยังมาต่อครับ อาแจก โรซ่าครับโอ้เปิดมาโยนมาเวคอร์สโขกเอ้ายังไงครับโอ้โหบอลเลยออกไปครับ เป็นเตะมุมหรือเปล่าครับโอ้บอลออกไปเองครับ โอ้ช่วง10นาทีแรกครับ เป็นอาแจกซ์อัมสเตอร์ดัมครับ โอ้ทำเกมบุกขึ้นมาได้จบถึง2ครั้งเลยครับ อาชิมปงครับยกยาวมา เป็นจอเปโดเอ้าจังหวะสุดท้ายนี่จับบอลไม่ดีครับ โอ้โหไม่เป็นใจครับแล้วมาอีกแล้วครับเวล่า ไหลมาคลาเซนเตาเล่ครับ มาเองครับเตาเล่ 1-1 ไม่ผ่านเจอลาเวียเก็บได้ แล้วเป็นลิสเจมครับออกมาทางขวาเอสเตวาวิลเลียมมาตัวเดียวครับเอสเตวาวไปไม่ได้ครับต้องคืนมา แล้วโดนแย่งด้วยจังหวะสุดท้ายแต่ยังได้ฟาวอยู่ครับจังหวะนี้ครับ เป็นอาแจ็กซ์ฟาวครับ ก็ไปฟาวใส่เอสเตวาวิลเลียม โอ้จังหวะสุดท้ายก็เป็นการฟาวของเทเลอร์ครับ ฟรีคิกเชลซีครับ จะโยน set piece ขึ้นมา ลิสเจมครับนาที58ครับ โยนมาลูกนี้ เอ้าหมงสกัดออกมา แล้วสาดยาวขึ้นมาเลยครับไม่มีใครครับชาโลบาเก็บได้ ลาเวีย ชาโลบา แหมสายตันครับเปลี่ยนแกนมาที่อาชิมปงครับ ยกลอยมาจะให้จอเปโดไม่ถึงด้วยเทเลอร์ เบอร์ควสมาที่คลาเซน 1-1 ซัดติดบล็อกครับแหม super save ได้ ยังมาอยู่ครับเราเปิดล็อกสวยลูกนี้ย้อยๆโขกโอ้โหเลยไปหมด ยังเก็บได้อยู่ที่เตาเล่เปิดมาอีกรอบนึงก็ไม่ได้ครับ กานาโชคืนมาโอ้โห 3-4 ครั้งครับจังหวะของอาแจก โอ้ยิง 1-1 ติดเซฟซันเชสครับแหม แล้วมาเชลซีบ้างครับโอ้แล้วเสียบอลครับทาร์วิกออกซ้ายมา ขวาโอ้โหแล้วถึงด้วยครับเตาเล่มีความเร็วครับเจอกับกูกูเรย่าเตาเล่ 1-1 กับ ตรงกลางเพื่อนเรียกแล้วทาร์วิก เอาเบิร์นมาโรซ่ายังอยู่ครับ หยอดมาลูกนี้ปัดทิ้งออกไป ยังเป็นคลาเซนครับอ้าวจังหวะนี้คลาเซนพลาดครับเป็นโจเปโดตัดได้ โจเปโดโอ้โหแล้วคลาเซนไปเอาบอลคืนมาได้ครับโอ้โห แม่เสียบอลแล้วตามไปเก็บได้ครับไม่ฟาวด้วย คลาเซนคืนกลับมาที่ลูกานี่ครับ ลูกานี่ ไหลมาสวยมากครับเวคฮอร์สเบิร์นมาตาโอเล่ทันหรือเปล่าครับโอ้ไม่ทันครับจังหวะนี้ แล้วมีการเปลี่ยนตัวครับเอา ฟานเอ็กเซลดองเกนลงมาครับ แหมชื่อก็อ่านยากนิดหน่อยครับยาวไปนิดนึง นักเตะในเนเธอร์แลนด์ก็จะมีคำว่าวานขึ้นมาก่อนครับ สาการเป็นฟานครับฟานเอ็กเซล ดองเกน อ้าวฟาวครับจังหวะนี้ต้องดูว่าใครฟาวอ๋อล้ำหน้าครับของโจเปโดเท้าซ้ายเลยมานิดเดียวครับ แหมเชลซีนี่ยังไม่ขยับเลยครับตัวรุกของเชลซีมาแล้วครับเป็น เบโนเกสเตนครับลงมาแทนอเลฮันโดกลานาโชครับ ก็อายุน้อยเหมือนกันครับ ก็ต้องดูว่า จะปรับตัวได้หรือเปล่าครับ73เหลือ17นาทีครับ แล้วหม่งมาครับเอ็กเซลดันเกนครับ ทราวิสแค่มาที่โรซา โรซาถึงบอลแล้วโอ้โหจะไหลมาบอลไม่ออกหลังด้วยครับเป็นเชลซีตัดเกมได้ ไหลมาที่ลิสเจมครับ แปะมาที่จอเปโดครับเอสเตวาลวิลเลียมโดนเตะล่วงไปเลยครับลูกศิลให้เล่นต่อ โรซาได้บอลจังหวะนี้มาทางขวาครับ ดองเกน ฟรานดองเกนโอ้โหไม่ผ่าน แล้วเป็นเชลซีด้านหน้ามีจอเปโดครับเกสเตนก่อนเกสเตนมีความเร็วครับ ไปเองอู้แล้วก็พลาดครับ เชลซีเนี่ยเสียบอลง่ายครับ มาครับโรซ่าอีกแล้วทาวิกมาที่ เวกฮอสขวามาดองเกน ฟานเอ็กเซลดองเกนให้มาที่ทาวิกโยนมาลูกนี้หูเข้ามือของโรเบิร์ตซานเชส ยังไม่เข้าเป้าครับ เอสเตวาล ไหลมาครับโอ้โหแล้วแค่ตัวเดียวเอาไม่รอดครับแหม อาแจ็กซ์นี่เข้า2เอ้าแล้วเอ้าสุตาโร่ไปพลาดแล้วไหลมาบูโน่คริสเตนเรียบร้อยเอ้าโอ้โห ยิงไม่เข้าครับโอ้โหชนเสาเฉยเลยครับ โอ้โห เชลซีพลาดโอกาสทองอีกแล้วครับ ก่อนหน้านี้ก็เป็นเอสเตวาวครับโอ้เดี๋ยวเดียวยิงออกไปเองลูกนี้ก็ยิงชนเสาครับ โอ้โหบาโน่คริสเตน โอ้ลงมานี่ยังตื่นสนามอยู่ครับโอ้ยิงไปชนเสาเฉยเลยครับ โอ้หลุดโล่งๆ โอ้แล้วนาที87แล้วครับ โอกาสชนะนี่ค่อนข้างสูงครับแต่ว่าทำไม่ได้เองครับ มาต่อเวคฮอสโอ้แล้วไม่ใช่นี่โดนเรียบร้อย เทเลอร์ โอ้ไม่ล้ำหน้าด้วยครับ นาทีสุดท้ายครับก่อนทดเจ็บครับ แล้วเป็นอาแจ็กซ์เก็บได้ทดนาทีเดียวครับ เอ้าไปอัดกันเองครับ โอ้น่าจะจบเกมครับ โอ้โหโอกาสเสมอค่อนข้างสูงครับคู่นี้ รูปเกมโดยรวมเนี่ยเป็นเชลซีก็ดีกว่าครับแล้วครับจังหวะนี้เอวิล่าถึงบอลก่อนแล้วไปพลาด แล้วสินก็เป่าจบเกมไปเลยครับ เป็นเสมอกัน1-1ครับ เชลซีออกนำไปก่อนจากเอสเตวานใน31ครับอ้าวโอ้โหมีจะบวกกันท้ายเกมด้วยครับโอ้โหดูครับแม่เดือดจริงๆครับ
Is okay.
โอ้โห เอสเตวาวนี่ไม่พอใจครับนี่โอกาสยิงน้อยมากครับทั้งคู่4-3 ครั้งแต่ว่า เก็บ1คะแนนกลับบ้านมาได้ครับสำหรับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับ1แต้มแรกในเฟสลีกของอาแจ็กซ์ครับแล้วเว็กซ์ฮอตครับคว้า Man of the Match 8.5 เรตติ้งครับก่อนจากกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกคนโซนด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ